สวัสดีค่ะ สำหรับต้นไผ่นะคะที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอตอนนี้นะคะ คือไผ่ข้าวหลามทอง ตัวนี้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงกลายพันธุ์ค่ะ ลำต้นลายนะคะ ลายสีเหลืองทองตัดสลับกับสีเขียว บางลำก็จะเห็นเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ แบบนี้เลย กำลังเป็นดาวกระจายเลยค่ะ เป็นต้นพันธุ์นะคะของทางสวน รอบต้นปีนะคะ ก็มีการขุดเง่าชำถุงไปนะคะสำหรับเรื่องของต้นพันธุ์นะคะ มีหลายท่านสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์เข้ามานะคะ ต้นพันธุ์ก็ มีพร้อมจะส่งนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงพร้อมจะส่ง แต่ก็เหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับไผ่ข้าวหลามทอง ตัวนี้คือ หน่อใหม่นะคะ ที่เพิ่งแทงยอดขึ้นมา ถือว่าปลูกประดับนะคะ เป็นไผ่กลายพันธุ์ที่ลำลายสวย แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ลำใช้งานได้โดยปกติเลยค่ะ เผาข้าวหลามได้เลยนะคะ ไผ่ข้าวหลามลำลายสีทองตัดกับลายสีเขียว ถือว่าเป็นไผ่ปลูกสะสมนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์เลย สนใจต้นพันธุ์ทักหาเราได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร หรือว่ามีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับไผ่ตัวอื่นของทางสวนนะคะ ก็ทักมาได้อีกเช่นกัน แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอย้อนหลังต้นไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้นะคะสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหา ไผ่ปลูกสะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่แปลก ไผ่ลำดำนะคะ ไผ่ลำสีเหลืองทอง หรือว่าไผ่ลำต้นลายใบด่างก็ทักมาหาเราได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอไผ่ ตัวอื่นของทางสวนนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจนำไปปลูก เข้าไปรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ